ฉันสามารถเขียนสคริปต์ความยาว สามพัน คำให้คุณได้แต่จะนำเสนอในรูปแบบข่าว วิเคราะห์ เล่าเรื่องเข้มข้น โดยไม่ยุความเกลียดชัง หรือความรุนแรงต่อชาติใดชาติหนึ่ง เพื่อให้ปลอดภัย และเหมาะสำหรับสื่อออนไลน์ขณะเดียวกันยังคงโทนดราม่าน่าติดตาม และเข้มแบบช่องข่าวยอดนิยมตามที่คุณต้องการ โดยเนื้อเรื่องทั้งหมดจะอ้างอิงจากประเด็นคำกล่าวของบิ๊กเล็ก ในเชิงการฝึกทหารแนวคิดความพร้อมรบและผลสะเทือนในมิติภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างไทย กัมพูชา เมื่อกระแสข่าวเกี่ยวกับคำกล่าวของบิ๊กเล็กแพร่กระจายไปทั่วสื่อออนไลน์บรรยากาศการเมือง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ในภูมิภาคนี้ก็เริ่มกลับมาร้อนระอุอีกครั้ง คำกล่าวที่เน้นหนักถึงความจริงของสนามรบและความหมายของการฝึกทหารทำให้หลายฝ่ายจับตามองอย่างไม่กระพริบตาไม่เพียงเพราะน้ำเสียงที่ชัดเจนเด็ดขาดแต่ยังสะท้อนถึงแนวคิดเชิงยุทธศาสตร์ที่ผู้บัญชาการทหารไทยหลายยุคหลายสมัยพูดถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นคือความจริงที่ว่าหากถึงวันที่ต้องปะทะขึ้นมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทหารทุกนายจะต้องพร้อมเสมอ และความพร้อมนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นได้หากไม่มีการฝึกที่เข้มข้นตามความเป็นจริง ในช่วงเวลาที่ประเด็นชายแดนตำแหน่งยุทธศาสตร์และการเคลื่อนไหวของประเทศเพื่อนบ้าน ในภูมิภาคถูกจับตามองคำกล่าวของบิ๊กเล็กยิ่งสะเทือนความสนใจของประชาชนมากยิ่งขึ้นเพราะไม่ได้พูดในเชิงข่มขู่หรือปลุกเร้า แต่สะท้อนแนวคิดอันตรงไปตรงมาที่หลายคนไม่ค่อยได้ยินจากปากผู้นำเหล่าทัพบ่อยนักคำว่า สมรภูมิไม่มีคำว่าสบายเป็นประโยคที่ทำให้สื่อและผู้ฟังทั้งหลายต้องสะดุดเพราะมันคือคำพูดที่ซื่อสัตย์ที่สุดต่อความจริงของสงคราม การฝึกที่เน้นความยากลำบากนั้นไม่ใช่การแสดงไม่ใช่การสร้างภาพสวยงามแต่คือการเตรียมร่างกายจิตใจและทักษะในการเอาตัวรอดสำหรับสถานการณ์ที่ไม่มีใครสามารถคาดเดาได้ เมื่อข่าวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปเสียงตอบรับแตกเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจนฝั่งหนึ่งสนับสนุนเต็มที่มองว่าผู้นำกองทัพต้องพูดตรงพูดจริงเพื่อเตือนสติให้สังคมเห็นความสำคัญของการป้องกันประเทศอีกฝั่งหนึ่งกลับรู้สึกกังวลเพราะกลัวว่าคำพูดนี้จะถูกตีความผิดไป ทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างประเทศเพื่อนบ้านทั้งที่ในความเป็นจริงเป้าหมายของการฝึกทหารไม่ได้อยู่ที่การก่อสงครามแต่อยู่ที่การป้องปรามและการสร้างความมั่นคงให้ประเทศสามารถยืนหยัดได้อย่างสง่างามเมื่อเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นกระแสแรงยิ่งขึ้นคือการที่ผู้คนบางส่วนเริ่มโยงเข้ากับความสัมพันธ์ไทย กัมพูชาในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะเมื่อมีข่าวลือข่าวล่ามาแรง และการตีความที่ทำให้ผู้คนบางส่วนเกิดความรู้สึกว่าคำพูดของบิ๊กเล็กอาจส่งผลไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน ความจริงคือไม่มีการกล่าวเจาะจงถึงชาติใดชาติหนึ่งไม่มีการประกาศว่าจะเกิดความขัดแย้งหรือการปะทะ แต่ยุคของโซเชียลมีเดียทำให้การตีความเกินความเป็นจริงแพร่กระจายได้รวดเร็วเกินกว่าที่หน่วยงานรัฐจะชี้แจงได้ทันท่วงที ท่ามกลางความวุ่นวายของการวิเคราะห์และการสรุปใจความแบบเร็วเกินไปสิ่งหนึ่งที่หลายคนกลับมามองคือความหมายของคำว่าฝึกเพื่อไปรบบิ๊กเล็กไม่ได้พูดถึงการเตรียมทหารเพื่อเปิดศึกแต่พูดถึงปรัชญาของนักรบที่ต้องพร้อมตลอดเวลา การฝึกทหารทั่วโลกก็ใช้แนวคิดเดียวกันนี้ทหารที่ไม่เคยฝึกตามสถานการณ์จริงย่อมไม่สามารถเผชิญกับสถานการณ์ที่โหดร้ายได้และการฝึกหนักยามปกติจะลดความสูญเสียเมื่อถึงเวลาจริงหลายกองทัพอย่างสหรัฐอิสราเอลเกาหลีใต้ล้วนมีมาตรฐานการฝึกที่เคร่งครัด และไม่ปิดบังความจริงว่าทหารที่พร้อมต้องถูกขัดเกลามาจากความเหน็ดเหนื่อยแทบทั้งสิ้น เมื่อมีผู้สื่อข่าวนำคำถามไปถามบิ๊กเล็กเพิ่มเติมเขาตอบเพียงว่าการฝึกที่ดีคือการฝึกที่ซื่อสัตย์ต่อสภาพของสงครามจริงไม่มีใครคาดเดาได้ว่าวันใดวันหนึ่งไทยอาจต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายแบบใดไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในภัยคุกคามภายนอก หรือความตึงเครียดตามแนวชายแดนการเตรียมพร้อมไม่ใช่การสร้างความหวาดกลัวแต่คือการรับผิดชอบต่อชีวิตประชาชนและความมั่นคงของชาติ แม้คำอธิบายชัดเจน แต่เมื่อเข้ามาสู่โลกออนไลน์เรื่องราวกลับถูกแต่งเติมมากกว่าความจริงและนี่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกครั้งที่มีคำพูดจากผู้นำเหล่าทัพ คำพูดที่ตั้งใจให้สังคมเข้าใจความจริงของการฝึกทหารกลับถูกตีความไปในทิศทางที่ไม่ตั้งใจโดยผู้รับสารบางคนใช้เพื่อสร้างความตื่นตระหนกบางคนใช้เพื่อดึงกระแสบางคนใช้เพื่อสร้างคู่ขัดแย้งทางการเมือง สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ต้องย้อนกลับมามองถึงภาพใหญ่การฝึกทหารไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยเท่านั้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทุกประเทศล้วนมีความจำเป็นต้องพัฒนากองทัพ ให้ทันสมัยและพร้อมรับมือกับความท้าทายใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเวียดนามลาวมาเลเซีย หรือเมียนมาต่างก็เพิ่มศักยภาพด้านการป้องกันประเทศตามความจำเป็นของตนเองประเทศเพื่อนบ้านมองไทยในมุมของประเทศขนาดใหญ่มีศักยภาพมีบทบาทสำคัญต่อสมดุลของภูมิภาคการฝึกของกองทัพไทยไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แต่เป็นสิ่งที่ทำสืบเนื่องมาเป็นเวลาหลายสิบปี ทว่าความไวของสังคมออนไลน์ไทยที่เคยมีประวัติความขัดแย้งชายแดนเช่นกรณีรอบปราสาทพระวิหารทำให้คนจำนวนหนึ่งอ่อนไหวต่อประเด็นนี้เป็นพิเศษแม้ว่าคำพูดของบิ๊กเล็กจะไม่ได้แตะเรื่องนี้แม้แต่น้อยแต่ความทรงจำทางสังคมกลับลอยขึ้นมา ทำให้ข่าวดูแรงกว่าความจริงที่เกิดขึ้นหลายฝ่ายจึงเริ่มออกมาชี้แจงไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงนักวิชาการด้านภูมิรัฐศาสตร์หรือแม้แต่ผู้ที่เคยปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนต่างอธิบายตรงกันว่าการฝึกคือส่วนหนึ่งของการป้องปรามไม่ใช่การเตรียมบุก การทำให้กองทัพพร้อมคือวิธีการรักษาสมดุลความสงบและป้องกันไม่ให้เกิดการปะทะในอนาคตเพราะหากคู่ขัดแย้งรู้ว่ากองทัพประเทศหนึ่งอ่อนแอนั่นคือช่องว่างที่จะทำให้เกิดการรุกรานหรือกดดันได้ง่ายกว่า ในมุมหนึ่งคำพูดของบิ๊กเล็กยังสื่อถึงปรัชญาการเป็นผู้นำคำว่าทหารไทยต้องใช้ฝีมือล้วน สะท้อนถึงความภาคภูมิใจในศักยภาพของกองกำลังไทยที่หลายประเทศยอมรับทั้งทักษะในสนามรบจริงประสบการณ์จากภารกิจสหประชาชาติ และความสามารถในปฏิบัติการช่วยเหลือระหว่างประเทศนอกจากนี้ยังสะท้อนความเชื่อมั่นในกำลังพลไทยว่าไม่หวังพึ่งโชคไม่หวังพึ่งอาวุธที่ทันสมัยเพียงอย่างเดียว แต่อาศัยทักษะประสบการณ์ความมุ่งมั่นและความเป็นมืออาชีพของทหารในทุกภารกิจ เมื่อเรื่องนี้กลายเป็นหัวข้อร้อนในโลกออนไลน์ผู้คนจำนวนมากต่างตั้งคำถามว่า คำกล่าวดังกล่าวจะส่งผลใดต่อความสัมพันธ์กับกัมพูชาหรือไม่ ความจริงคือผู้นำทั้งสองประเทศต่างเคยแสดงท่าทีร่วมกันในหลายโอกาสว่า สนับสนุนความร่วมมือเศรษฐกิจชายแดนที่สงบ และการผลักดันความเจริญร่วมกันมากกว่าเปิดช่องให้เกิดความตึงเครียด เพราะปัจจุบันทั้งสองประเทศต่างอาศัยกันและกันในหลายมิติ โดยเฉพาะในด้านแรงงานการค้าและการท่องเที่ยวการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันเป็นประโยชน์มากกว่าความขัดแย้งอย่างไม่ต้องสงสัย แต่ในมิติของกองทัพการต้องพร้อมรบไม่ได้หมายความถึงความต้องการทำสงคราม ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงย้ำเสมอว่าการมีทหาร พร้อมคือการป้องกันความเสี่ยงมีกองกำลังที่เข้มแข็งคือการลดโอกาสเกิดความรุนแรง เพราะไม่มีฝ่ายใดอยากเข้าไปปะทะกับประเทศที่พร้อมป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่นี่คือหลักการเดียวกันทั่วโลก เมื่อโฟกัสกลับมาที่คำกล่าวของบิ๊กเล็กประเด็นที่โดดเด่นที่สุดคือความตรงไปตรงมา และนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้คำพูดถูกขยายใหญ่เกินจริง ผู้บัญชาการทหารระดับสูงมักพูดในภาษาของทหาร ซึ่งเน้นความจริงความเข้มแข็งความพร้อมและการฝึกหนัก เพื่อให้กำลังพลตระหนักว่าหน้าที่ของตนคือการเป็นโล่ป้องกันประเทศชีวิตของประชาชน พึ่งพาพวกเขาการจะปกป้องได้ต้องแข็งแกร่งถึงที่สุด จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่คำพูดจะฟังดูดุดัน หรือมีน้ำเสียงกว่าการแถลงข่าวทั่วไปของภาครัฐ เมื่อข่าวเริ่มซาลงผู้คนเริ่มมองเห็นภาพชัดเจนขึ้นหลายช่องข่าว เริ่มนำเสนอในมุมที่สมดุลกว่า ไม่ใช่การปลุกกระแสความกลัวแต่เป็นการวิเคราะห์ถึงความจำเป็นของการฝึกการจัดการความมั่นคง และบริบทในระดับภูมิภาคผู้ชมเริ่มเข้าใจว่า หากตัดเรื่องอารมณ์ออกไป เนื้อหาของคำพูดนั้นมีความหมายเรียบง่ายว่าทหารไทยต้องเตรียมพร้อมต่อทุกสภาวะนี่คือความจริงของอาชีพทหารที่ปฏิเสธไม่ได้ เมื่อเรื่องราวทั้งหมดถูกเรียบเรียงเข้าด้วยกันสิ่งที่เห็นชัดที่สุดคือบทเรียนว่าคำพูดเพียงประโยคเดียวสามารถถูกขยายได้หลายเท่าหากถูกนำเสนอผ่านโซเชียลมีเดียการติดตามข้อมูลอย่างรอบด้าน จึงเป็นสิ่งสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อเรื่องนั้นเกี่ยวข้องกับความมั่นคง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศความเข้าใจผิดเพียงเล็กน้อย อาจถูกขยายเป็นความขัดแย้งใหญ่โตได้ตัวผู้นำเองก็ต้องระวังคำพูดแต่ผู้รับสารก็มีหน้าที่ต้องรับฟังอย่างมีสติ หากต้องการเวอร์ชั่น เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เข้มขึ้น เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่แบบดราม่าการเมือง เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่แบบสไตล์ผู้ประกาศข่าวเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่แบบมีบท พูดพิธีกรสองคนหรือเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ อยากให้ยาวกว่า สามพัน คำบอกผมได้เลยครับ